ก็เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ไลน์แมน หรือว่าพี่ๆเพื่อนๆไรเดอร์ค่ายอื่นๆครับ ช่วงนี้ก็ ทางไรเดอร์นะครับ มีกระแส ที่เป็นข่าว ค่อนข้างแรงก็
ไม่ได้แดกผมหรอก
มีอยู่หนึ่งค่ายนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ ตัวผมนะครับ ผมอยากจะวันนี้มาเล่าให้หายคิดถึงเฉยๆนะครับ จากหลังจากที่หายไปประมาณ 2-3 อาทิตย์หรือเกือบเดือนนั้นเพื่อนนะพอดีผมด้วยเวลาด้วยนะครับ มันไม่มีเวลาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูจริงๆนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับ จะพยายามนะครับทำให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ วันนี้แค่มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเฉยๆนะครับ ตัวผมนะครับ เป็นทั้งไรเดอร์นะเพื่อนๆนะ แล้วก็ขายของนะครับ มีร้านขายของนะครับ แล้วก็เปิดแอปพลิเคชัน ด้วยนะครับ เป็นทั้งร้านขายของและไรเดอร์วิ่งส่งของนะครับ ก็เดี๋ยวการ จะมีการทำคลิปของทาง ร้านอาหารให้ดูด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
Oh my god! Wow!
ครับ ตอนนี้นะครับ ก็อย่างที่เราเห็นในข่าวนะครับ ก็ มันมีอยู่ทุกสังคมนะครับ ก็มีทั้งดีและไม่ดีนะครับ แล้วก็ แค่อยากจะมาเตือน พี่เพื่อนๆนะครับ ที่ปล่อยเช่าID นะครับ ก็เห็นไหมครับว่าพอคนที่เอาไปทำแล้ว ไม่ดีนะครับ มันส่งผลกระทบต่อตัวเรายังไงบ้าง
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ครับ เราก็โดนไปด้วยนะครับ ก็โดนทั้ง แบน นะครับ แบน ID ของเราไปเลยนะครับ แล้วเวลาเราจะไปสมัครที่ไหน
Okay.
มันก็ยากนะครับ แบน ID ไม่เท่าไหร่ครับ มันมีชื่อเราด้วยนะเพื่อนๆนะ
Okay.
ก็ใครที่ ผมเข้าใจนะครับ ใครที่ไม่มีเวลาวิ่งแล้วปล่อยให้ID นะครับ คนอื่นเช่าหรืออะไรยังไงนะครับ ก็ อันนี้ก็ระวังนะครับ ระวังกันด้วยนะครับ เพราะตัว คนที่ปล่อยเช่าก็โดนนะครับ ก็
เฮ้ยนี่เรื่องจริง
นะเว้ยนักเลง
ไอ้สอง
ตีรันฟันแทงไปทั่ว
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ก็ วันนี้นะครับแค่อยาก ให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้ดูคลิป เล็กๆน้อยๆแค่นี้นะครับก็อาจจะ ให้คนที่ติดตามผมนะครับได้ดูว่าผมยัง ทำคลิปวิดีโอนี้ต่อไปนะครับแล้วก็จะหาเวลาว่าง ทำให้ได้เยอะๆนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมาพูดเรื่อง เกี่ยวกับคนที่เขาเรียกอะไรนะ พิการหรืออะไรพวกนี้นะครับเกี่ยวกับการได้ยินหรือว่า
Okay.
ส่วนอื่นนะครับก็จะเดี๋ยวจะทำคลิปของทาง ไลน์แมน ให้ดูนะครับ ไลน์แมน ตอนนี้เดี๋ยวจะมีแบบ
Okay.
แบ่งเวลานะครับก็คือเป็นกะนะครับซึ่งใครที่ ได้แล้วเป็นกะหรืออะไรยังไงนะครับก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ
Oh my God!
ว่าประสบปัญหาอะไรไหมมีปัญหาอะไรหรือเปล่าและวิ่งแล้วเป็นยังไงหรือว่า ใครที่ ได้แล้วมีประสบปัญหาอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณ user ที่ยังติดตามอยู่นะครับขอบคุณที่ให้กำลังใจตลอดนะครับ วันนี้ไปแล้วครับมาบ่นให้ฟังแค่เล็กๆน้อยๆอาจจะให้แค่หายคิดถึงนะครับว่าทำไมก็มีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับก็ถามมาว่าพี่ทำไมช่วงนี้ไม่อัพคลิปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปให้เยอะขึ้นนะครับ ขอบคุณทั้ง 700-800 ผู้ติดตามนะครับมันจะถึง 1,000 ซับแล้วนะครับก็ช่วยกันสนับสนุน แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับไปแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีครับ